ดีครับ อันนี้ระบบโซลาร์เซลล์ของที่ร้านผมครับ นี่ครับ จะเป็นแผง high volt ห้าแผงครับผม ดูด้านในครับ อันนี้จะเป็นกล่องใส่แบตเตอรี่นะครับ อ่า ตู้คอน sumer นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอมิเตอร์การไฟฟ้านะครับ ยังเป็นศูนย์หน่วยอยู่นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นหน้าจอของระบบโซลาร์เซลล์ครับ นี่ครับ ใช้ไปหนึ่งร้อยสองหน่วยนี่ครับ ตอนนี้ดึงโหลดอยู่หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดวัตต์นะครับ อันนี้แบตเตอรี่เดี๋ยวผมจะเปิดแบตเตอรี่ให้ดูนะครับ ว่าเป็นแบตเตอรี่แบบไหน ชุบอึ๊บ นี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่เจ็ดสิบสองโวลต์ครับ ตอนนี้ต่ออยู่สองก้อนนะครับ อันนี้อันนี้วางไว้เฉยๆครับยังไม่ได้ต่อครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะเตรียมไว้อยู่สี่ก้อนนะครับ ยังไม่มีเวลาทำ ครับ เดี๋ยวมาดูระบบด้านในกันครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ งานประกอบนะครับ ตัวนี้เจ็ดกิโลวัตต์นะครับ เจ็ดพันวัตต์ ครับ ระบบง่ายๆครับ ไม่ซับซ้อนครับ ก็จะมีพัดลมระบายนะครับ ตัวนี้ก็จะมีพัดลม ตัวนี้เป็น เอ็ม พี พี ที Tube ครับ พัดลมอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดให้ดูนะครับ ตอนนี้มันอ่าหนึ่งพันหนึ่งพันวัตต์ผมจะเพิ่ม เดี๋ยวผมจะเสียบ ตัวนี้ละกัน เสียบปลั๊กก่อน จะเสียบตัวนี้เพิ่ม อ่าตอนนี้ ดึงโหลดอยู่ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ ไม่กินไฟการไฟฟ้าเลยนะครับ อันนี้นะครับ ของแท้ครับ ใช้แค่เพียงห้าแผงครับ นี่ครับ เพียงพอครับจ่ายโหลดได้ สองพันห้าร้อย วัตต์ต่อเนื่องครับในช่วงที่มีแดดครับ